สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทอดมันเห็ดเข็มทองกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นเห็ดเข็มทองครับ ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ แป้งทอดกรอบ น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เห็ดเข็มทองครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วนำมาหั่นเตรียมไว้เลยครับ อย่างวันนี้มันก็จะหั่นเป็นท่อนประมาณ 1-2 เซนครับ ไม่ต้องยาวมากครับเนี่ย ท่อนประมาณเนี้ยจะได้เคี้ยวง่ายๆครับ หั่นเตรียมไว้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นเห็ดเข็มทองที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วครับ นี่พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวนี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามความชอบได้เลยนะครับ ถั่วฝักยาวจะหั่นซอยให้แบบเป็นแผ่นฝอยๆนะครับ ครับ หั่นประมาณนี้นะ บางๆเลยครับ หั่นเตรียมไว้เลยนะ แล้วก็ใบมะกรูดครับ นี่ก็พับครึ่งครับ ดึงเอาก้านกลางออกเลย เสร็จแล้วก็จับเรียงซ้อนกันครับ นำมาซอยเป็นฝอยๆเลยนะครับ นี่ซอยบางๆฝอยๆเลยนะ ก็นี่เลยครับ เราจะได้เป็นถั่วฝักยาวใบมะกรูดซอยครับ แล้วก็เห็ดเข็มทองที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก็ให้เรานำทุกอย่างมาใส่รวมกันเลยนะครับ เห็ดเข็มทองครับ ถั่วฝักยาวครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ พริกแกงเผ็ด ปริมาณของพริกแกงเผ็ดนี่เราสามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับ ใส่มากก็หอมมากแต่ว่าก็จะเผ็ดด้วยนะ ลองปรับกันดูนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ เติมแป้งทอดกรอบลงไปครับ แป้งทอดกรอบนี่ใครไม่มีใช้เป็นแป้งสาลีแทนก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติครับ วันนี้ผมปรุงด้วยน้ำปลาครับ ใครใช้เป็นน้ำปลาซีอิ๊วขาวหรือว่าจะเป็นผงปรุงรสเพิ่มด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ รสชาตินี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งปรุงเยอะนะครับ เพราะว่าในส่วนของพริกแกงเขาจะมีรสชาติความเค็มมาจากเกลือที่เขาใส่ในพริกแกงอยู่แล้วครับ ปรุงไปแค่เล็กน้อยพอก่อน แล้วก็แต่งรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อย เติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยก่อนครับ เสร็จแล้วให้เราขยำคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดครับให้เข้ากันดีเลยครับใบมะกรูดซอยนี่เราก็ยีๆให้เขากระจายทั่วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยีเลยจะจับเป็นก้อนครับ ปริมาณของน้ำนี่ทยอยหยอดลงไปนะครับ เราหยอดไปเรื่อยๆเพื่อผสมดูก่อนครับว่าอย่าให้ส่วนผสมมันเหลวเกินไปเดี๋ยวจะเป็นปั้นเป็นก้อนไม่ได้ครับ อย่างนี้แห้งเกินไปเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกครับ ว่าเห็ดเข็มทองที่เราล้างมาก็จะมีความชื้นอยู่ในตัวด้วยครับ ต้องกาวนะ ปริมาณของแป้งนี่ก็เช่นกันนะครับแป้งกับไข่นี่เราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับอย่างนี้ถ้าเกิดเราสังเกตว่าแป้งกับไข่ยังดูน้อยเราสามารถเติมเพิ่มได้นะครับเติมเพิ่มแป้งไปอีก แล้วก็เพิ่มไข่สักฟองนะครับ น้ำเล็กน้อยครับ ขยำให้เข้ากันดีเลยแล้วก็สังเกตครับให้เราลองดมกลิ่นดูครับถ้าเกิดกลิ่นของพริกแกงยังน้อยเกินไปเราเพิ่มพริกแกงลงไปอีกได้นะครับพริกแกงก็จะเพิ่มความหอมให้กับตัวทอดมันของเราครับ ขนาดนี้กำลังดีเลยครับเนี่ย พอส่วนผสมพอดีแล้วก็ขยำยีให้ทุกอย่างเข้าที่กันเลยนะครับผสมเข้ากันดีแล้วก็จะมีความหนึบขึ้นมาเล็กน้อยครับ เราใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยก็จะช่วยเพิ่มความหนึบให้กับตัวทอดมันของเราครับเวลาทอดเขาจะได้ทั้งรสชาติที่อร่อยขึ้นแล้วก็มีความเด้งหนึบนิดหน่อยครับ คล้ายๆกับทอดมันจริงเลย เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำให้ง่ายครับเป็นเมนูมังสวิรัติได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติไข่ครับ มังไข่ทานได้ง่ายๆเลยครับ อร่อยด้วย อย่างเมนูนี้ครับถ้าเกิดใครทำเป็นมังสวิรัติไข่นะครับก็เปลี่ยนจากน้ำปลาให้เป็นซีอิ๊วขาวอย่างนี้ก็ได้ครับเราก็สามารถทานเป็นเมนูมังสวิรัติไข่ได้เลยครับ นะครับพอสังเกตว่าทุกอย่างเข้ากันดีได้ที่แล้วก็ส่วนผสมข้นหนืดขึ้นมาอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับนี่เราก็จะได้เป็น เนื้อทอดมันที่หนึบๆอย่างเงี้ยครับสามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ นี่เลย นี่ก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ เสร็จแล้วก็นำทอดมันมาทอดกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งกระทะกับน้ำมันไว้จนร้อนได้ที่นะครับให้เราวอร์มกระทะกับน้ำมันด้วยไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะครับสังเกตว่าน้ำมันเริ่มเดือดขึ้นมาเป็นตรงๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าเกิดน้ำมันร้อนจัดเกินไปเวลาที่เราใส่ทอดมันลงไปแล้วอ่ะสีเขาจะเข้มเร็วครับด้านในยังไม่สุกดีนะ แค่ให้ร้อนขึ้นมาก็พอครับแล้วก็ตักทอดมันใส่ลงไปได้เลยครับขนาดของชิ้นนี่ตามความชอบเลยนะครับใครชอบชิ้นเล็กใหญ่แค่ไหนครับ ตักใส่ลงไปแบๆอย่างนี้เลยครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับแต่ว่าไม่ต้องร้อนจัดอย่างที่บอกเลย พอทอดมันเขาโดนความร้อนสักครู่เขาก็จะเริ่มลอยขึ้นมาเองครับใช้เวลาทอดไม่นานครับ ชิ้นไหนเริ่มลอยขึ้นมาก็พลิกกลับหน้าได้เลยครับ ตอนนี้แบบพริกแกงกับทอดมันของเราโดนน้ำมันร้อนๆนี่ก็หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับกลิ่นนี่เหมือนแบบทอดมันปกติเลยครับแต่เป็นเมนูที่เราสามารถทำเป็นมังสวิรัติได้เลยนะครับถ้าเกิดใครทานมังก็เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นซีอิ๊วขาวได้เลยครับรสชาติไม่ต่างกัน หอมแล้วก็สีสันดูสวยงามน่ารับประทานเลยครับทอดง่ายเลยครับน้ำมันจะไม่ระเบิดหรือกระเด็นนะครับ อย่างที่บอกครับใช้ไฟกลางๆพอนะครับอย่าไฟแรงเกินไฟแรงเกินเดี๋ยวข้างนอกสีเข้มแล้วข้างในยังไม่สุกดีครับ เพราะว่าทอดมันเราต้องการแค่ความร้อนค่อยๆซึมเข้าไปถึงข้างในครับเพื่อให้ไข่แป้งเห็ดที่อยู่ด้านในเขาสุกดีครับ สีก็จะสวยไม่เข้มเกินไปครับ คอยหมั่นสังเกตดูสีของทอดมันนะครับอย่าให้เข้มเกินนะเดี๋ยวไม่น่าทานครับ ว่าเขาใช้เวลาทอดไม่นานครับเดี๋ยวก็สุกแล้ว เอาเลยครับสูตรนี้รับประทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับเกิดเด็กทานก็อาจจะใส่พริกแกงน้อยลงนิดนึงครับเพื่อไม่ให้รสเผ็ดมากเกินไป เรียกว่ากินอร่อยได้ทั้งบ้านเลยครับ เนี่ยครับพอเราทอดมาจนทอดมันออกสีทั้งสองด้านก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ให้เราตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับทอดมันก็จะสุกดีแล้วครับ สีสันสวยงามครับหน้าตาก็ดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับแถมกลิ่นก็หอมดีมากด้วย นี่ เสีย ทอดมันเห็ดเข็มทองครับ น่าทานสุดๆเลย สะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยนะครับ นี้เราก็ทอดต่อเนื่องได้เลยครับให้ได้ปริมาณตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทอดมันเห็ดเข็มทองของเราครับ ดูสิสีสันสวยงามกลิ่นหอมหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับเราก็จะเสิร์ฟทานคู่กับแตงกวาครับแล้วก็น้ำจิ้มง่ายๆเลยก็น้ำจิ้มไก่เลยครับราดลงไปเลย เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วสิ น่าทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย ทอดมันเห็ดเข็มทองแบบ ดูฟูน่ารับประทานสุดๆครับสีสวยมาก ลองชิมเปล่าๆดูก่อนนะ ทอดมันมีความกรอบที่ผิวขอบๆครับแล้วก็ด้านในยังมีความนุ่มอร่อยแล้วก็หอมกลิ่นของพริกแกงกับใบมะกรูดดีมากครับรสชาตินี้กลมกล่อมสุดๆเลย แล้วทานก็ เคียงกับแตงกวาแล้วก็น้ำจิ้มได้เลยครับ จิ้มดูอีกคำนะครับ แล้วก็แตงกวาด้วยครับ อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายรสชาติอร่อยแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ